เรียนท่านประธานสภาที่เคารพผมอำนาจวิลาวัลย์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตหนึ่งปราจีนบุรี พรรคภูมิใจไทยครับท่านประธานวันนี้ผมมีเรื่องปรึกษาเลยกับท่านประธานต่อความเดือดร้อนของพี่น้องชาวบ้าน บ้านสามมะเขือหมู่หนึ่งตำบลโคกปีบ อำเภอศรีโมสถจังหวัดปราจีนบุรีนะครับกับกอง กากอุตสาหกรรมนะครับต้องสวยขอภาพด้วยครับ ครับที่ไปกองอยู่บริเวณใกล้เคียงกับหมู่บ้านนะครับ เป็นกากอุตสาหกรรมจากโรงงานครับทางผู้ใหญ่หมู่หนึ่งได้ ประสานงานไปยังที่ในอำเภอ ถามไปยังอุตสาหกรรมจังหวัดอุตสาหกรรมจังหวัดบอกว่าเป็นกากอุตสาหกรรมที่ไม่มีอันตรายนะครับผมขออนุญาตเชื่อตามอุตสาหกรรมก่อนนะครับ เลยเป็นคำถามว่าอยากให้ทางชาวบ้านอยากให้อุตสาหกรรมจังหวัดนะครับได้ลงไปทำความเข้าใจกับพี่น้องนะครับชาวบ้านว่า กากอุตสาหกรรมนี้มาจากโรงงานไหนเป็นวัสดุชนิดอะไรนะครับ เรื่องที่สองนะครับอยาก สอบถามถึงรายละเอียดว่ากองวัสดุนี้จะกำจัดอย่างไร ทางบริษัทมีแนวทางที่จะ กำจัดออกอย่างไรนะครับหรือว่าจะกองไว้อย่างนี้ตลอดนะครับ เรื่องที่สามนะครับทางอุตสาหกรรมสามารถยืนยันได้ไหมว่า กากอุตสาหกรรมที่มากองไว้เนี่ย จะไม่มี พิษไม่มี เป็นมลพิษต่อสภาพอากาศและสภาพน้ำนะครับไม่มีอันตรายต่อพี่น้องประชาชนนะครับแล้วก็ เรื่องที่สี่นะครับอยากทราบความชัดเจนว่า กากอุตสาหกรรมเนี้ยจะนำไปใช้ประโยชน์อะไรแล้วก็จะเอาออกจากพื้นที่วันไหนเวลาใดนะครับ ส่วนข้อห่วงใยนะครับที่กับผมมีนะครับขอขอภาพแผนที่อีกทีครับท่านห้องโสดครับคืออันนี้ครับไอ้วงแดงๆนั่นก็คือคือ กองอุตสาห พื้นที่กองกากอุตสาหกรรมครับส่วนเส้นแดงๆนั่นคือแม่ คลองหาดยางครับเป็น คลองหลักของชลประทานบางพวงนะครับซึ่งจะ หล่อเลี้ยงน้ำไปถึง บ้าบางพวงบางยาบางแตนแล้วก็ไปถึงจังหวัดนครจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ผมเกรงว่าถ้าเกิด ในฤดูฝนเนี่ย ถ้ากองวัสดุนี่ยังกองกากอุตสาหกรรมที่ยังอยู่เนี่ย อาจจะทำให้ไหลไปปนเปื้อนในแหล่งน้ำได้นะครับจึงอยากฝากไปยังอุตสาหกรรมจังหวัดปราจีนบุรีท่านอธิบดีกรมอุตสาหกรรมท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมช่วย ลงไปดูพื้นที่แล้วก็ทำความเข้าใจกับชาวบ้านแล้วก็ช่วยหาวิธีที่จะ ป้องกันไม่ให้ สิ่งต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้นในอนาคตด้วยครับขอบคุณครับท่าน
ขอบคุณครับเชิญท่านอภิชาติสฤษดิ์สุนทรครับ